ไปเลย
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
พี่ผมได้ฆาตกรสองคนเลยพี่ เพราะบ้านปาดต่อหน้ากล้องไม่ได้
เอางี้เอางี้เอางี้
โลเวอร์
ป๊อปไปก่อนไม่
ไม่
ป๊อปป๊อปบอดผมป๊อปป๊อปบอดผมป๊อปบอดผมบอดผม เฮ้ย ได้เวลาแห่งการเอาคืน ใครฆ่าผมคนแรกนะเมื่อกี้อเล็กใช่ไหม เราจะเปิดศึกกับเขาหรือเปล่าวันนี้ ฆ่าแม่งต่อหน้าต่อตาเลยปะ ใครแก้ไฟวะ สับเลยปะ ตั้นแก้ไฟ
Headshot
อุ้ย
มีน่องไก่
เมื่อกี้ใครโดดท่อในแอดมินอะมีใครเห็นชื่อ
มีแต่มองไม่ทันเหมือนกันอะ
ออมโดดท่อครับ
อ๋อ engineer ตายทั้งนั้นโอเค
แอดมินตอนช่วงไฟดับมันมี5คนอะ
มีผมอยู่ด้วยผมเพิ่งออกมาไร ไม่เกิน4 วินาทีที่เพิ่งออกมา
แต่ว่าพ่อบ้านเดินออกจากห้องแอดมินลงไปแก้ไฟผมเห็นผมอยู่ทางเดิน
ถั่วต้มครับผมเพิ่งออก
เชื่อเพราะว่าผมเป็นคนดูกล้องครับ
ครับ
ใช่ใช่มีคนดูกล้องอยู่คนนึงใช่
ผมเป็นคนแก้ไฟครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็จะเหลือ ป๊อป
ศพอยู่ตรงไหน
นั่นแน่
ไอพี่แอดมินอยู่คาเฟ่
ป๊อปยิงอุกกาบาตอยู่กับพี่บอดพี่บอดอยู่ตรงนั้นนะป๊อปออกมาแล้วพี่บอดอยู่ใกล้สุดแล้วนะ
เอาแล้ว
ศพในแอดมินนะคิดว่านะไอพี่ในแอดมินในคาเฟ่อะ
สวยอยู่ออมตายไปแล้ว
พ่อบ้านอะพ่อบ้านขยับจริงแต่พ่อบ้านเดินลงข้างล่างผมเห็น
ผมเดินไปซ่อมไฟ
ใช่พ่อบ้านเดินลงล่างนะผมเห็นนะ
ไม่กลัวตายเลยอ่ะ
เอาก็มันไม่มีใครซ่อมสักทีเลยที่พาย
ทุกคนนะอยู่ในห้องแอดมินกันหลายคนแต่ผมมายืนอยู่หน้าห้อง
ผมเพิ่งแก้ไฟแล้วก็ report ขึ้นพอดีเป๊ะเลยจ้าเพิ่งออกไม่เกิน5 วิ
ผมจะล้างความผิดเองผมตรงไหนครับพี่
ตรงใกล้ๆท่อคาเฟ่ครับ
โอ้ท่อคาเฟ่พ่อบ้านไม่ใช่ครับเว็บนี้พ่อบ้านลงไปข้างล่างครับ
ป๊อปกับบอทอะสองคนที่ว่าไม่เห็นน่ะ
โอเค พ่อบ้านไม่ใช่พ่อบ้าน ปิดประตูทำตัวเป็นพี่ขวดทำตัวเป็นพี่ขวดปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิด ดู ไปเด้ดูไปได้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ไม่นะ ใครแม่งดู ใครมันดูโอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
พี่ผมได้ฆาตกรสองคนเลยพี่
ผมสงสัยพ่อบ้านอยู่นะว่าสงสัยอยู่นิดนึงอะพ่อบ้านอะ
ผมได้ฆาตกรสองคนเลยพี่
ใครอะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่พี่จอร์นโนไม่ใช่พี่พลอยไม่ใช่ คนแรกนะคนแรกพ่อบ้านปาดต่อหน้ากล้องไม่ได้
เอ้ย เองเป็นอิมคู่กับใครหรือเปล่าวะเนี่ย
เอางี้เอาอีกศพหนึ่ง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 ครับตายอยู่เลย upper engine มานิดนึงครับแล้วมีคนไปแอบในหลืบ upper engine ซ้ายบนครับผม
ป๊อปมาดิ
ครับใช่ครับ
ป๊อปพ่อบ้านเป็นเหรอ
เลย
เอางี้เอางี้เอางี้
ป๊อปอยู่ lower
ไอ้แก๊งงงเอาไอ้แก๊งงงมันออกไปก่อนกูเกลียดแก๊งงงออก ไปป๊อปป๊อปออกไปก่อน
มั่ว แล้ว
ไม่
ไม่ได้ พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้โอ้โห
ปาดปุ๊บกล้องติดปั๊บเลยบ้าเอ้ย
ฟังเลย ไม่ได้เป็นอเล็กเป็นอเล็กใส่ร้ายมาแล้ว
แล้วพี่เดินขึ้นไปแอบข้างบนทำไม
ป๊อปป๊อปบอดผมป๊อปป๊อปบอดผมป๊อปบอดผมบอดผม เสมอเสมอเสมอ
เป็นเหรอ
เออเสมอ
จะเหลือแล้วก็เป็นด้วยกันสองคนที่ผาย
เดี๋ยว อันเนี้ยหลอกละหลอกละหลอกให้โหวตซึ่งตอนเนี้ยมาอยู่
ไอ้พ่อบ้านเป็นโจ๊กป่ะวะเนี่ยโจ๊กหมูป่ะเนี่ย
เออ อยู่ที่ป๊อปห้า
อะไรวะเนี่ย
ป๊อปมาดิป๊อปเร็วป๊อป
ไม่ต้องมาเรียกไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้เป็นบ้าแล้ว
เออไม่สามัคคีกันเหรอ ไม่ค่อยสามัคคีกันเลยนะ เฮ้ย สวย เออ
เฮ้ยใครเขาโหวตนู่นแล้วเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย